สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนคืนนี้ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนก็ว่ากันด้วยเรื่องของซีรีส์พิเศษ 9 เมืองที่พ่อสร้าง 9 ย่างที่ลูกตามนะครับ ซึ่งว่าด้วยเรื่องของการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาเป็นแนวทางในการทำงานขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตสุขภาพสุขภาวะของประชาชนนะครับ ซึ่งในคืนวันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ 6 นะครับ ซึ่งในพื้นที่นี้ได้มีการน้อมนำเอาหลักการทรงงานและพระราชปณิธานของกษัตริย์ ผู้สู้รบกับความยากจน นั่นก็คือการเข้าใจเข้าถึงและร่วมพัฒนานะครับ มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเฟืองจักรสำคัญ เพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชน ในชุมชนพื้นที่ที่เป็นพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นต้นแบบในเรื่องของสุขภาพสุขภาวะนะครับ ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สงบมาอย่างยาวนาน ประชาชนก็สามารถที่จะอยู่กันได้ด้วยรอยยิ้มและความสุขครับ รายการคนค้นคนในคืนวันนี้ คุณสุขสันต์กมลสันติโรจน์จะพาท่านผู้ชมไปที่สุดปลายด้ามขวานของประเทศไทยอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสครับ
9 เมืองที่พ่อสร้าง9ยากที่ลูกตามมาถึงเมืองที่ 6 นะครับ นั่นก็คืออำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งเรากำลังเดินทางไปนะครับอำเภอตากใบนี้ก็ถือว่าเป็นอำเภอที่อยู่ทางตอนใต้สุดทางฝั่งตะวันออกของภาคใต้ของประเทศไทยครับ สวัสดีครับ
ครับไปไหนครับนี่
ไปตากใบครับถ่ายรายการครับ
อ๋อ ท่านมาจากไหนครับนี่
กรุงเทพครับ
ขออนุญาตดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสที่นี่ยังคงทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์เป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับเป็นประตูการค้าสู่ชายแดนระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือมาเลเซียวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับยังคงเรียบง่ายและก็สวยงามเป็นการอยู่ร่วมกันผสมผสานระหว่างสองวัฒนธรรมนั่นก็คือไทยพุทธกับไทยมุสลิมนะครับ
ที่นี่มันมีบริบทพหุวัฒนธรรม ประชากรในส่วนใหญ่ 80% เป็นมุสลิม อีก 20% เป็นพุทธ เพราะฉะนั้นการดำเนินการทางด้านคุณภาพชีวิต หรือการดูแลสุขภาพเนี่ยจะปรับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องปรับไปตามบริบทของแต่ละศาสนา
หลักใหญ่ที่เราปฏิบัตินะครับท่านมีหลักยุทธศาสตร์ราชทานอยู่อันหนึ่งก็คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา นะครับเราก็น้อมนำมาทำในการทำงานทั้งในพื้นที่ ทั้งในส่วนของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับที่ตากใบเนี่ยนะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ระบบสุขภาพอำเภอนะครับซึ่งเราก็มีทุกภาคส่วนเราตั้งเป็นคณะกรรมการระดับอำเภอที่เราดูแลใน3ส่วนนะครับส่วนที่1จะเป็นในเรื่องของดูแลผู้สูงอายุ ส่วนที่2เราดูแลในเรื่องของ โรคติดต่อไม่เรื้อรัง ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของขยะชุมชน
แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นทางภาคใต้ของบ้านเราอำเภอตากใบก็ถือว่าเป็นหนึ่งอำเภอที่ได้รับผลกระทบก็ส่งผลต่อความเป็นอยู่วิถีชีวิตรวมไปถึงคุณภาพชีวิตของชาวอำเภอตากใบครับ
เดิมมันตากใบเป็นเมืองเศรษฐกิจสมัยก่อนนะครับแล้วก็พอมีเหตุการณ์เนี่ยก็ทำให้ภาคธุรกิจอะไรต่างๆนี่ซบเซาไปสักนิดหนึ่ง
จุดนี้มันเป็นบ้านเรานะทุกคนอยู่บ้านเนี่ยก็ต้องการที่จะให้บ้านเราเนี่ยมีความสุขไปมาหาสู่กันเดินทางอะไรต่างๆเนี่ย นะครับก็อยากให้ไปด้วยความสบายใจเนี่ยพอเกิดทีเนี่ยทุกคนระแวงก็เกิดความหวาดกลัวบ้าง มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เรื่องต่างๆเนี่ยครับก็เหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยที่เกิดขึ้นในตากใบเนี่ยนะครับมีผลกระทบแน่นอน
วิถีชีวิตนั้นบางคนก็เกิดความ ระแวงเกิดความกลัว
ไปตัดยางก็กลัว มาค้าขายก็กลัวกลัวมอด คนต่างถิ่นเขาไม่มาซื้อของนะเราค้าขายนี่เขากลัวเหตุการณ์เขาจึงไม่เข้ามา
เงียบไปหมดเลยมันไม่มีคน <laughs> ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็ยังพอมีคนอยู่บ้าง
การมีเราจะไม่รู้ว่าจะมีเมื่อไหร่ก็เราต้องระวังตลอดเวลา
ทางอำเภอตากใบเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งก็เป็นการดูแลชาวบ้านรวมถึงลดโอกาสที่จะเกิดผลกระทบกับชาวบ้านให้ได้มากที่สุดครับ
แล้ววันนี้ เราจะมีการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับ ตามแผนที่กองในการรักษาความมั่นคงภายใน
สถานที่ล่อแหลมพื้นที่เฝ้าระวังเจ๊เหได้แก่สถานที่ราชการ ก็ในการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเนี่ยนะครับเราจะซ้อมกันประจำทุกเดือนแล้วเราก็เลยมาวางแผนในการซักซ้อมโดยในการซักซ้อมเนี่ยเราก็จะมีส่วนราชการทุกส่วนนะครับมารับฟังไม่ว่าจะเป็นของทหารตำรวจของทางโรงพยาบาล ไฟฟ้าดับเพลิงตำรวจน้ำทุกส่วนราชการนะครับเราจะมารับฟังแล้วก็มาหาข้อหารือแล้วก็แถลงในการซ้อมกันครับพยายามช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดเหตุครับ บ24นี้มีเหตุ 511 เจ้าที่ทหารพรานบริเวณตลาดสดตากใบเปลี่ยน มีเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายตอนนี้ทางหน่วยได้พยุงผู้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับเข้าพื้นที่ปลอดภัยเพื่อให้ของทางหน่วยพยาบาลในการที่จะนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
วันนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมีทุกภาคส่วนมาร่วมกันนะครับมากก็เป็นไปตามแนวทางประชารัฐที่สำคัญคือมีภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วยครับก็ประชาชนก็นั่งดูอยู่ผมว่าการปฏิบัติที่มันเป็นขั้นตอนที่ดีเนี่ยผมว่าแล้วก็มันเป็นไปตามกติกาที่เราวางไว้เนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนก็เกิดความเชื่อมั่นพอสมควรหลังจากนี้ก็ได้กำชับแล้วว่ากลับไปต้องเตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของกำลังพลนะครับ ให้มีการฝึกซ้อมตลอดเวลาเรื่องวัสดุอุปกรณ์ต้องพร้อมตลอดนะครับก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ชื่นชมเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่เราจัดซ้อมแผนก็มีประชาชนอะไรมาร่วมกันเยอะนะครับที่นี่นะครับพี่น้องให้ความร่วมมือดีครับที่นี่แต่เดิมเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาอยู่กันร่วมกันอย่างดีอยู่แล้วเขาอยู่ร่วมกันทั้งมุสลิมไทยพุทธเนี่ยอยู่ร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีคนบางกลุ่มเท่านั้นเองที่มันทำให้เกิดขึ้นความสนิทสนมรักใคร่ของพี่น้องประชาชนก็เหมือนเดิมทุกประการครับ
ถามว่าชาวบ้านทุกคนต่อต้านความรุนแรงไม่อยากให้เกิดเขาก็บอกว่า ก็ดีครับดีเหมือนลักษณะเป็นของการเตรียมความพร้อมว่าพอเกิดเหตุจริงเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางหน่วย ส่วนราชการทหารตำรวจ ทุกส่วนราชการเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันทันเหตุการณ์
ซ้อมแบบนี้ดีไหมครับ ครับ
ก็ดีเหมือนกันถ้าเขามาซ้อมเนาะเราจะได้ดูแลอะไรแบบนี้
อืม อืม
ชาวบ้านเราจะได้เตรียมพร้อมดีขึ้น
ก็คนเขา รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมพอมีทหารมีตำรวจมา ดูแลนั้น
คือป้องกันไว้ก่อนดีกว่าที่ว่า จะให้มีเหตุการณ์ขึ้นมา ก็ต้องช่วยกันดูแลต้องมีความพร้อมตลอด คือทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้ว คือต้องช่วยกันสอดส่องครับผม คือเน้นความปลอดภัยเป็นหลักตัวนี้ฮะ
ท่านผู้ชมครับและสำหรับโครงการดีๆโครงการหนึ่งที่เราได้ทำกันไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเป็นการให้ทุนกับบุตรของผู้พิทักษ์เพื่อที่จะช่วยแบ่งเบาภาระแบ่งเบาความกังวลของผู้พิทักษ์ป่านะครับนั่นก็คือโครงการ SCG Sharing the Dream โครงการทุนบุตรผู้พิทักษ์โดยมูลนิธิ SCG นะครับ เราตามไปดูกันครับว่าน้องๆที่ได้รับทุนในปีที่แล้วนั้นตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ด้วยความเสียสละทั้งแรงกายแรงใจของผู้พิทักษ์ป่าที่รักษาผืนป่าแทนคนไทยทุกคน เพื่อเป็นการตอบแทนความเสียสละของผู้พิทักษ์ป่า มูลนิธิ SCG จึงมอบทุนให้กับบุตรผู้พิทักษ์จำนวน 50 ทุนในปี 2559 วันนี้เส้นทางชีวิตของแต่ละคนล้วนมีรอยยิ้มและความหวังที่สดใสขึ้น และนี่คือตัวแทนของผู้ได้รับทุนในปีที่แล้ว
ภูมิใจค่ะที่พ่อทำงานนี้ช่วยปกป้องรักษาป่าและสัตว์ป่าไว้ค่ะ
ขอบคุณที่เห็นอาชีพของพ่อหนูเป็นอาชีพที่มีคุณค่าหนึ่งอาชีพ และขอบคุณที่ให้ทุนหนูมาค่ะ แล้วก็หนูจะนำทุนนี้ไปเป็นทุนการศึกษาและหนูจะพยายามทำตามความฝันให้สำเร็จค่ะ
ยังมีอีกหลายรอยยิ้มจากผู้พิทักษ์ป่าและลูกของพวกเขาที่ได้รับทุนการศึกษาจากมูลนิธิ SCG มูลนิธิ SCG เชื่อมั่นในคุณค่าของคน